สวัสดีค่ะ มาพบกับรู้จัก Magnano นะคะ แล้วก็ทีมงานช่างนาฬิกาของเราที่สำนักงานใหญ่ Ratchaphruek อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวผลงานการซ่อมนาฬิกาของเราเป็น อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันทั้งนาฬิกา ROLEX นะคะ ในรุ่นที่ rare item มากๆนะคะ อย่างเช่น ROLEX MILGAUSS นะคะ และรุ่นอื่นๆที่เราซ่อมกันอยู่บ่อยๆอยู่แล้ว วันนี้เราก็จะมารีวิวให้ด้วยเช่นกัน รวมทั้งนาฬิกาวินเทจที่
ครับ ได้ครับ
ลูกค้าเข้ามาปรึกษาเราแล้วมีอาการอะไรบ้าง และคำถามที่สำคัญที่สุดก็คือซ่อมแล้วคุ้มหรือไม่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันทีละเรือนเลยค่ะเราก็มาเริ่มต้นกันที่เรือนแรกนะคะ ก็คือ ROLEX MILGAUSS เรือนนี้นะคะ เรือนนี้นะคะ ความพิเศษก็คือเป็นรุ่นที่หายากจริงๆ แล้วก็เราก็ไม่ค่อยได้เห็นนะคะ ในท้องตลาด จะเห็นว่าตัวกระจกนะคะ เป็นสีเขียวเลยสวยงามมากๆ แล้วก็หน้าปัดก็เป็นสีเขียวด้วยนะคะ ส่วนสายก็จะเป็นรุ่นเหมือนกับสาย Oyster นะคะ แต่ว่าจะมีความพิเศษตรงที่ด้านเงาและด้านนะคะ ก็เดี๋ยวให้ช่างรณชัยอธิบายว่าลูกค้าเข้ามาปรึกษาเรายังไง แล้วก็เราแนะนำยังไงบ้างค่ะ
ครับสำหรับนาฬิกาเรือนนี้นะครับ ก็ลูกค้าสอบถามมาทาง Official Line นะครับ ปรึกษามาเบื้องต้นนะครับ ช่างก็เลยแนะนำให้ไปที่สาขาสามย่านมิตรทาวน์นะครับ เพื่อไปพบช่างเปิดเครื่องประเมินตรวจเช็คนะครับ ปรากฏว่านะครับก็ต้องล้างเครื่องนะครับ แน่นอนล้างเครื่องเปลี่ยนลาน แล้วก็ option เพิ่มเติมก็คือสายจะเป็นรอยค่อนข้างเยอะครับ พร้อมตัวเรือนก็ต้องมีการขัดไปด้วยครับผมเรือนนี้
ก็เพราะฉะนั้นเรือนนี้เราให้บริการทั้งภายในแล้วก็ภายนอกเลย
ใช่ครับผม
นะคะอ่าถัดไปนะคะ ก็จะเป็นรุ่นที่เราเจออยู่บ่อยๆเลยก็คือ
ครับ
ROLEX DATEJUST ต่างๆนะคะ ก็เดี๋ยวเอาให้ดูกัน
ครับสำหรับ Datejust นะครับทั้งสามเรือนนี้นะครับก็อาการ basic เบื้องต้นก็คือใช้งานมาค่อนข้างจะนานนะครับเกือบสิบปีขึ้นไปนะครับลานนะครับเสื่อมสภาพแน่นอนครับผมแล้วก็ต้องมีการล้างเครื่องเปลี่ยนลานใหม่ครับผม
ค่ะ
สำหรับบางเรือนเนี่ยถ้าสึกสึกหรอมากเนี่ยก็จะมีเรื่องของทับทิม balance wheel นะครับผมเพิ่มเติมด้วยเพราะตรงนั้นนะทับทิมเขาจะมีการสึกหรอเพิ่มเติมได้ครับ
ค่ะ ค่ะ ก็อาการที่เราเจอกันบ่อยๆนะคะ ROLEX เนี่ยที่เข้ามาส่วนใหญ่ DATEJUST เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นนาฬิกาที่ใช้อ่ะลูกค้าจะใช้อยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะคะ
ครับ
อาการที่เจอก็เลยมักจะเป็นอาการที่เบสิกทั่วไปก็คือล้างเครื่องแล้วก็เปลี่ยนลาน
ครับมีทั้งเดินมาแล้วก็ไม่เดินมาด้วยครับบางทีก็ถึงอาการหนักก็ขั้นลานขาดเลย
เนาะ อ๋อ อ๋
ครับผมเพราะว่าเราใช้งานทุกวันปุ๊บเนี่ยการเดินไม่ได้มาตรฐานปุ๊บเนี่ยกำลังเครื่องจะกำลังเครื่องจะต่ำเนี่ยก็ต้องมีการตั้งเวลาทุกเช้าตรงนั้นน่ะก็จะเสริมเรื่องของลานขาดค่อนข้างง่ายเหมือนกันครับผม
ค่ะ โอเค ถัดไปนะคะ อีกเรือนหนึ่งก็จะเป็นนาฬิกาที่เรียกว่าเป็นรุ่นยอดฮิตเลยก็คือ
ครับ
Rolex ซับดำนี่เองนะคะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นซับดำรุ่นเก่าที่ลูกค้าใช้งานมาเนี่ยนานเกินกว่า สิบ ปีแล้วนะคะ ก็จะเห็นสภาพว่าภายนอกก็ค่อนข้างจะมีความเป็นริ้วรอยบ้างนะคะ
ครับ
กับที่สำคัญเลยก็คือในตัวหน้าปัดเนี่ยก็มีความชื้นเข้าอย่างเห็นได้ชัดนะคะ
ครับ
อันนี้รายละเอียดเป็นยังไงบ้างคะ
แน่นอนเลยครับก็คือว่ามีอาการเดินไม่สมบูรณ์แล้วนะครับผมลูกค้าก็กังวลก็เลยเข้ามาปรึกษา Magnano Service ที่สำนักงานใหญ่ Ratchaphruek นะครับ
อ่า
ก็ลานเสื่อมสภาพแน่นอนครับรายการเรือนนี้เลยสิบปีขึ้นไปเลยครับผมนะครับตั้งแต่ซื้อมาใช้งานยังไม่เคยล้างเครื่องยังไม่เคย
ค่ะ โอ
maintenance เลยนะครับ
้ ค่ะ
ก็พบว่าอาการของหน้าปัดเนี่ยก็มีความชื้นเป็นเม็ดๆแล้วนะครับก็สาเหตุหลักๆก็คือชุดซีลยางมะยมและซีลยางฝาหลังเสื่อมสภาพนะครับโดยที่ลูกค้าเนี่ยไม่เคยรู้ตัวมาก่อนเลยนะครับจะทำให้พวกนี้หน้าปัดมันก็มีริ้วรอยบ้างนะครับผมเดี๋ยวนี้ต้องล้างเครื่องเปลี่ยนลานแน่นอนครับผม
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับสำหรับนาฬิการุ่นนี้
ค่ะ ถัดไปก็จะเป็นนาฬิการุ่นวินเทจทีเดียวนะคะ ก็จะเป็น ROLEX DATEJUST นะคะ รหัส หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ เรือนนี้นะคะ จะเห็นว่าตัวกระจกหน้าปัดเนี่ย กระจกยังเป็นเซลลูลอยด์อยู่เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือลูกค้าเนี่ยจริงๆแล้วเพิ่งจะไปใช้บริการที่อื่นมานะคะ แต่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่าหลังจากที่ล้างเครื่องแล้วก็เปลี่ยนเม็ดมะยมแล้วเนี่ย นาฬิกากลับไม่สามารถที่จะหมุนเม็ดมะยมได้อย่างเอ่อเรียกว่าราบรื่นเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าก็เลยมีความเป็นกังวลนะคะ
ครับ
ก็เลยกลับมาปรึกษากับทางเรา
ครับ
อ่ามาปรึกมาเจอเราเราแนะนำว่ายังไงบ้าง
ใช่ครับก็ตรวจเช็คมะยมเบื้องต้นก็เป็นอย่างที่ลูกค้าบอกนะครับคือหมุนเก็บเกลียวไม่ค่อยได้แล้วนะครับก็ให้ช่างพิพัฒน์ประเมินใหม่นะครับตัวนี้นะครับก็ต้องมีล้างเครื่องเปลี่ยนลานแล้วก็มีเปลี่ยนเม็ดมะยมทั้งชุดเลยครับผม
อืม
ครับ
ค่ะ ตรงนี้คงต้องให้ช่างพิพัฒน์อธิบายแล้วว่า เอ๊ะ ทำไมลูกค้าเพิ่งจะซ่อมมา แล้วก็เพิ่งจะเปลี่ยนเม็ดมะยมมาด้วย แต่ทำไมกลายเป็นว่าใช้งานกับกับมีความติดขัดคะ
ครับก็สาเหตุตรงนี้คือมาลูกค้าไปเปลี่ยนมาแต่ว่าเป็นมะยมมันเป็นคือต้องบอกว่าไม่ตรงรุ่นนะครับมันเป็นคนละรุ่นกันก็เลย
โอ้
ครับ
ทำให้อ่าจังหวะที่หมุนล็อกเนี่ยบางครั้งมีอาการติดขัดนะครับพอฝืนใช้ไปเนี่ยมันไม่ได้ไม่นานนะครับเกลียวมะยมมันเสีย
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับก็เลยทำให้มีอาการเกลียวล็อกไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ อันเนี้ยเป็นเป็นเอ่อเม็ดมะยมเดิมที่มานะคะ ยังไม่ได้เปลี่ยนนะคะ คือถ้าดูจากภายนอกเนี่ย เราก็เข้าใจว่ามันก็ไม่มีอะไรแตกต่างเนาะแต่ว่าในการใช้งานจริงๆกับพบปัญหานะคะ
ครับ
ก็แนะนำว่าถ้าลูกค้าเจอปัญหาลักษณะแบบนี้ก็ลองเข้ามาปรึกษาช่างของเราก่อนได้นะคะ เรามีการตรวจตรวจเช็คแล้วก็ประเมินให้ ส่วนลักษณะนาฬิการุ่นนี้อีกเช่นกัน หรือว่าเป็นนาฬิกาวินเทจนะคะ มักจะมีคำถามจากลูกค้าเลย ไม่ว่าจะลูกค้าที่เป็นท่านเจ้าของนาฬิกาเอง หรือว่าลูกค้าที่อาจจะเป็นคุณรุ่นลูกที่ได้รับมรดกมาจากคุณพ่อคุณแม่นะคะ
ครับ
คำถามที่สำคัญที่มักจะไลน์มาถามเรานะ ซ่อมไปแล้วจะคุ้มไหมอ่าคำถามแบบนี้เนี่ยมันเป็นคำถามที่ค่อนข้างจะตอบยากเนาะ แต่ก็อยากให้ช่างพิพัฒน์แนะนำหน่อยค่ะ ว่าเราควรจะแนะนำลูกค้าให้ประเมินในมุมไหนดีมองยังไงดีคะ
อืม ก็แนะนำอย่างนี้นะครับนาฬิกาถ้าเป็นนาฬิกาเก่านะครับหรือเป็นนาฬิกาวินเทจเนี่ยก็สิ่งที่อ่าจะต้องเจอนะครับก็คือเรื่องของสภาพตัวเรือนนะครับซึ่งมีมีอ่าความเสื่อมสภาพนะครับโดนสนิมกัดผุกร่อนด้านในโดยมากจะเจอก็คือ
อืม
ครับ
ด้านในนะครับแล้วก็สภาพเครื่องนะครับที่อ่ามีการสึกหรอของตัวอะไหล่ต่างๆนะครับทีนี้สิ่งที่ลูกค้าจะตัดสินใจเนี่ยก็จริงๆต้องนำมาให้ช่างเปิดตรวจเช็คประเมินดูก่อนนะครับว่าสภาพตัวเครื่องเนี่ยถ้าทำแล้วเนี่ยมันจะสามารถทำกลับมาใช้งานได้ไหมนะครับต้องเปลี่ยนอะไรตัวไหนบ้างนะครับแล้วอะไหล่เนี่ยอ่าบางตัวก็อาจจะหาไม่ได้แล้วนะครับแล้วก็อาจจะมีมูลค่าตัวอะไหล่ค่อนข้างสูงซึ่งตรงนี้ถ้าบางทีถ้ามันสูงมากเนี่ยถ้าถามความรู้สึกของช่างก็อาจจะแนะนำลูกค้าว่ามันไม่คุ้มนะครับถ้าสำหรับบางท่านเนี่ยบางทีมีมีเหมือนกันที่ลูกค้าเข้ามาคืออยากทำเก็บไว้เฉยๆ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม
ซึ่งเป็นมรดกนะครับอยากทำให้มันสวยนะครับ
อืม
คือทำหมดเลยทำเครื่องให้อ่าล้างเครื่องเปลี่ยนลานเปลี่ยนอะไรตัวไหนที่ที่พอจะเปลี่ยนได้นะครับแล้วก็สภาพภายนอกเนี่ยคือเปลี่ยนหมดเลยเปลี่ยนเซลล์กระจกนะครับขัดสายตัวเรือนอะไรเงี้ยเพื่อนำไปเก็บรักษานะครับตรงนั้นแต่
ค่ะ อืม ค่ะ คงต้องมองในมุมว่า
ครับ
จะใช้หรือจะเก็บเนี่ยก็ต้องให้ช่างตรวจเช็คในเรื่องของสภาพนาฬิกา
ครับ
ส่วนคุ้มหรือไม่คุ้มเนี่ยคงต้องมาดูกันที่มูลค่าของการซ่อมและมูลค่าทางจิตใจ
ครับ
ครับ
และการจะนำกลับไปจะใช้หรือจะเก็บ
ครับ
ตรงนี้ช่างตอบแทนลูกค้าไม่ได้นะคะ คงจะต้องเป็นลูกค้าที่หลังจากที่นำเข้ามาปรึกษาเราแล้ว เราประเมินอาการทุกอย่างให้แล้ว เราประเมินในเรื่องของอะไหล่ เราประเมินในเรื่องของการซ่อม เราประเมินในเรื่องของตัวเรือนและสภาพภายนอกภายในแล้ว แล้วก็แจ้งราคา ถ้าลูกค้าตัดสินใจแล้วว่าอืมยังไงก็ตามถ้าซ่อมไปแล้วยังไงเราก็มีคุณค่าทางจิตใจ เราอยากจะเอากลับไปเก็บแบบสวยๆ
ครับ
ครับ
ก็แนะนำให้ทำนะคะ แต่ที่สำคัญที่สุดคือคงต้องเช็คก่อนว่าอะไหล่มีไหมนะคะ ถ้าสำหรับเป็นนาฬิกาวินเทจเนี่ยบางรุ่นอาจจะไม่สามารถหาอะไหล่ได้แล้ว หรือบางรุ่นหาอะไหล่ได้ อาจจะแนะนำว่ารีบซ่อมเถอะ เพราะถ้าหลังจากนี้นานไปกว่านี้อาจจะหาอะไหล่ไม่ได้ก็ได้ เพราะฉะนั้นคำตอบที่จะตอบว่าคุ้มหรือไม่คุ้ม
ใช่ครับ
หรือว่าควรจะทำหรือไม่ควรทำนะคะ ก็ควรจะเป็นการตัดสินใจของลูกค้านะคะ แต่ทางเราเนี่ยพร้อมที่จะเปิดเครื่องตรวจเช็ค แล้วก็ให้คำแนะนำลูกค้าทุกท่านนะคะ
ใช่ ครับ
ครับ
อีกส่วนหนึ่งก็คือมีหลายท่านมักจะถามเราว่า Magnano ซ่อมแต่นาฬิกา Rolex หรือเปล่า ก็อยากจะตอบว่าไม่ใช่นะคะ เรายังมีนาฬิกาที่อยู่บน Watch Winding อื่นๆ ที่เป็นแบรนด์อื่นๆนะคะ ให้รณชัยพาเข้าไปดูกันเลย
ครับ
ว่าบน Watch Winding ของเราวันนี้มีนาฬิการุ่นไหนยังไงกันบ้าง
ก็จะเป็นหลักๆก็จะเป็นนาฬิกานะครับสำหรับรุ่นโอเมก้านะครับหรือว่าจะเป็นพวก Rolex นะครับก่อนที่ส่งให้ลูกค้าเนี่ยก็ต้องทดสอบการเดินให้เรียบร้อยก่อนนะครับโดยเข้าเครื่องนะครับก็ช่างจะต้องตรวจเช็คเวลาทุกวันเลยนะครับผมหลังจากนี้ถ้าเวลาเที่ยงตรงตามมาตรฐานนะครับที่ช่างทำแล้วจะส่งกลับไปที่สาขาต่างๆแล้วก็จะโทรแจ้งลูกค้าอีกทีครับผม
ค่ะ อีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นเรื่องของการเอ่อออกใบเสร็จรับเงินช็อปดีมีคืนนะคะ อยากให้ช่างรณชัยอธิบายนิดนึงว่า Magnano สามารถออกใบเสร็จใบกำกับภาษีให้ได้ไหม แล้วก็แนะนำยังไงบ้าง
ได้ครับก็สำหรับลูกค้าที่สอบถามเข้ามานะครับ Magnano ออกแบบกำกับภาษีให้ได้เต็มรูปแบบเลยครับก่อนวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้นะครับจะหมดเขตแล้วนะครับรีบเข้ามาใช้บริการกันนะครับ
สนใจซ่อมนาฬิกาถ้าเป็นลูกค้าต่างจังหวัดเราแนะนำยังไงบ้างคะ
ซ่อมนาฬิกานะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ add ไลน์ Magnano ด้านล่างนี้มาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวช่างจะสอบถามพูดคุยเบื้องต้นนะครับก่อนที่จะนำส่งมาครับผม
ค่ะ
ครับ
นี้ถ้าสนใจซ่อมนาฬิกากับ Magnano นะคะ add ไลน์เข้ามาคุยกับช่างได้ก่อนเลยที่ ไลน์ แอท แมกนาโน่ นะคะ หรือโทรเข้ามาคุยกับช่างรณชัยหรือช่างพิพัฒน์ได้ที่เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เก้า สอง สาม ศูนย์ สอง หก เก้า ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ